สวัสดีจ้า นะคะ มะละกอ มากินมะละกอกับแม่ติ๋วค่ะ แช่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะแขกดำค่ะแขกดำนะคะ มาค่ะ อืม อืมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย แม่ติ๋วเพิ่งปอกเสร็จนะคะมือล้างแล้วนะคะ ใช้มือได้ค่ะ ลูกหนึ่ง ได้แค่นี้ เม็ดไม่มีสักเม็ดเลยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย แม่ติ๋วชอบกินผลไม้ แต่ถ้าเป็นขนมหวานไม่เท่าไหร่เนาะ เริ่มกินมะละกอกับแม่ติ๋ว แช่เย็นเป็นลูกเลยนะแล้วค่อยมาปอก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ฝากน้องอุมาให้ เท่าแก่น้องอุ อืม ฟันแท้นะคะ กินได้หมดทุกอย่าง ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีของปลอมนะคะของแท้หมดเลย <laughs> ไม่มีของเสริมเติมแต่งนะคะแม่ให้มาล้วนๆค่ะ สองชิ้นละ ยุง ยุงเยอะ ผมยาวแล้วเดี๋ยวแม่จะได้ไปตัดนะ ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ เนาะ มันอร่อยอ่ะ <laughs> อืม เหลือนั้นไว้ให้น้องพาว เดี๋ยวเลิกเรียนมา ยาวละ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อาจจะปอกทุเรียนนะคะบ๊ายบายรักๆทุกคนจ้า